ไม่อยากหน้าดำคล้ำ 5 วิตามินในวันนี้ที่เฟิร์นจะมาบอกคุณเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอน สวัสดีค่ะเฟิร์นนักการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ก็เป็นหมอไทยเนี่ยแหละเนาะที่เรียนทั้งวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็เรียนตำราโบราณพื้นบ้านของหมอพื้นบ้านเราด้วยเนาะ วันนี้เราก็จะมาเอาใจ สาวๆอย่างเราหรือว่าหนุ่มๆก็ได้เนาะ ใครที่อยากหน้าขาวไม่อยากหน้าคล้ำหน้าดำวันนี้เฟิร์นก็ ไปหา 5 วิตามินเอามาฝากคุณ ถ้าคุณรู้แล้วเฟิร์นเชื่อว่า คุณเนี่ยแหละ จะ ดูดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นหน้าเด็กลงแน่นอน เพราะว่าคุณได้รู้ความลับของธรรมชาติข้อนี้แล้วนั่นเอง 5 วิตามินที่เฟิร์นว่าเนี่ยแน่นอนว่าเราเป็นหมอไทยเนาะ แล้วเราก็สนับสนุนให้คนไทยเนี่ยกินอาหาร เป็นยาสิเนาะ ใช่ทุก ใช่ใช่กินอาหารเป็นยา ไม่ใช่กินยาเป็นอาหารใช่ไหมคะ ก็เราก็จะเน้นให้คุณเนี่ยกินผักผลไม้จากธรรมชาติแทนเนาะ แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกว่ามันมีในไหนบ้างล่ะ 5 วิตามินตัวนี้ แล้วคุณก็ไปดูว่าวิตามินตัวนี้มันอยู่ในพืชผักผลไม้ที่ไหนเนาะ เราเป็นคนไทย เรามีผักผลไม้กินเยอะแยะเลยอ่ะ ใครเข้ามาใหม่ทักทายกันก่อนได้นะคะ วันนี้หมอหน้าใสจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบชอบชอบแล้วกดไลค์เลยละกันนะ <laughs> สวัสดีจ้า เสียงชัดแล้วเราเริ่มเลยเนาะ ก็เดี๋ยวใครเข้ามาดูใหม่หรือว่ามาดูย้อนก็ฟังไปด้วยกันเนาะ วันนี้ได้ประโยชน์แน่นอน แล้วก็เป็นข้อมูลงานวิจัยอีกแล้วนะคะ ก็คือมีการทดลองมาระดับหนึ่งแล้วเนาะว่ามันน่าเชื่อถือได้ เพราะว่าข้อมูลในเพจเราต้องดีที่สุดเจ๋งที่สุดเพื่อที่คุณจะได้เป็นหมอที่เก่งที่สุดถูกไหม วันนี้ก็มาเรื่องความสวยความงามบ้างเนาะ ถามก่อนว่าใครในที่นี้เนี่ย กลัวแดดบ้างเอ่ย เชื่อว่าคนไทยเนี่ย ต้องโดนแสงแดดอยู่แล้วเนาะ จาก ธรรมชาติเนี่ยมันโดนอยู่แล้ว มันร้อนมากๆ ยังไงก็ต้องมีใน แน่นอนว่าในแสงแดดมี UV ใช่ไหม ฉันสินะกลัวแดดใช่ไหม โอเค ไลฟ์เนี่ยก็จะ เหมาะกับไผ่มากๆเลยนะ ถ้าฟังจนจบเชื่อว่าไผ่จะขาวขึ้นอีก10เท่าเลย ไม่อยากจะพูด เพราะว่าเราได้รู้ความลับไปแล้วไง ปิดเพลงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะแข่งกันพูด ไม่ได้มานานเป็นไงบ้างเนี่ย หมอผมยาวขึ้นหมดเลย แต่ยังน่ารักอยู่เนาะ <laughs> คิดถึงทุกคน วันนี้ก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากแฟนๆเนาะ มีใคร เรามาถามก่อน มีใครในที่นี้บ้าง ทากันแดดประจำ ทากันแดดทุกครั้งเลย แต่ไม่ขาวขึ้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าโดนแดดแล้วมันก็คล้ำเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนกันแดด ไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้น วันนี้ก็เราก็จะมีคำตอบว่ามีตัวช่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากันแดดเวลาเราทาไปเนี่ยมันเป็นการปกป้องผิวคุณจากภายนอกเนาะก็คือแสง UV มันมาโดนแต่วันนี้เราเอาอาหารที่บำรุงคุณจากภายในเลยค่ะถ้ายังไม่ดีขึ้นเราต้องมีภายในด้วยเนาะมันจะดี เสริมกันทั้งภายนอกภายใน เริ่มข้อแรกดีกว่าจะได้ไม่ได้เสียเวลาเนาะข้อแรกที่เฟิร์นเอามาฝากก็คือ ทุกคนรู้จัก ตัวเนี้ยเป็นราชาวิตามินเลย เรามาขึ้น ให้ทายว่าคือวิตามินอะไร ระหว่างที่เรากำลังเลื่อนสไลด์ <laughs> ตื้อๆนี่วิตามินซีนั่นเองวิตามินซีเนี่ยโคตรมีประโยชน์ตอบถูกด้วยวิตามินซี เก่งมากค่ะตบมือให้ก่อนใครตอบถูก วิตามินซีมันดียังไงวิตามินซีแน่นอนว่าทุกคนรู้ว่ามันเป็น ผลไม้ใดก็ตามบนโลกใบนี้หรือผักอะไรที่มีวิตามินซีย่อมมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะใช่ไหมกินไปคุณ ปกป้องคุณผิวคุณจากแสงแดดไม่พอคุณยังแก่ช้าลงหรือง่ายๆหน้าเด็กลงนั่นเองโคตรดีเลยแล้วมันไปพบที่ไหนได้บ้างใช่ไหมวิตามินซีก็พบจากในผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนั่นเองก็จะมีวิตามินซีสูงอย่างเช่นอะไรเช่นมะนาวเช่นส้มสับปะรดของโปรดเฟิร์นทุกอันเลยนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เฟิร์นก็เป็นคนที่ตั้งแต่เด็กจนโตก็ มีผิวที่ไม่ได้คล้ำเนาะก็อยู่จัดอยู่ในคนผิว กลางๆถึงขาวเพราะว่าชอบกินไงเห็นไหมถ้าคุณรู้อย่างนี้ตั้งแต่เด็กคุณต้องขาวแน่ๆเลย แล้วเนี่ยมันดียังไง กลับเข้าเรื่องผิวดำคล้ำเนาะ <laughs> ก็คือมันมีวิจัยบอกว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวคุณที่โดนแสงแดดหรือโดน UV นั่นเองก็คือมันโดนอยู่แล้วแน่นอนว่ามันทำร้ายผิว พอมันมีตัวช่วยฟื้นฟูมันก็ฟื้นฟูดีขึ้นจากผิวที่จะดำคล้ำกว่าปกติก็ไม่ดำคล้ำเท่า ที่แบบ ถ้าคุณกินเข้าไปก็คือมันช่วยได้ก็คือมันดีขึ้นนั่นเองแทนที่จะดำมากๆก็ดำนิดเดียวอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อันต่อไปดีกว่า อันต่อไปก็คือไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย รสฮิปส้มฝรั่งโอเคค่ะเนี่ยมีความรู้เนี่ยว่ามีในไหนบ้างเก่งมากค่ะ อันต่อไปอันที่2ก็คือ ไลโคปีนชื่อนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยหรือว่า ไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็นไรนะคะไลโคปีนเนี่ย มันเป็นสารที่ เข้าใจง่ายๆดีกว่าก็คือไลโคปีนเป็นสารสีแดงหรือสีชมพูผลไม้ไหนที่มีสีแดงหรือชมพูก็จะมีไลโคปีนสูงหน่อยอย่างเช่นอะไรบ้าง มะเขือเทศนั่นเองแตงโมทับทิมชมพู่ใครคิดออกก็ลองคิดดูเนาะว่ามีอะไรบ้างเฟิร์นก็มาฝากประมาณนี้ซึ่งก็ มันมีประโยชน์ไง อย่างนี้ดีกว่าไลโคปีน ถ้ารู้จักมันมีประโยชน์มากก็คือมันช่วย ดูดซับแสง UV แทนผิวเราได้ จึงเป็นเหตุทำให้ลดเกิดอาการผิวไหม้ของผิวหนังนั่นเองเวลาโดนแสงใช่ไหม ก็นั่นแหละค่ะ พอมันช่วยเราได้ หน้าเราก็จะคล้ำน้อยลงนั่นเอง และแถมอีกอย่างก็คือ มันช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะ ไม่ได้ช่วยแค่คุณขาวขึ้นสวยขึ้น ยังมาบำรุงหัวใจเราอีกโคตรดีเลยอะแล้วมันก็มีงานวิจัยบอกอีกว่าถ้าคุณกินวันละ 8-16 มิลลิกรัมทุกๆวันเนี่ย มันจะช่วยลดอาการผิวแดงจากการโดนแสงแดด UV ได้ถึงเท่าไหร่ 40-50% เยอะนะ เยอะมากๆเลย ก็คือพอเห็นข้อมูลนี้แล้วอ่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่หากินผลไม้สีแดงสีชมพู เพราะว่ามันลดการผิวแดงจากรังแสง UV ได้ถึง 40-50% ถ้าคุณไม่กิน ก็ได้ ถ้าคุณไม่กินคุณจะแค่ทาครีมกันแดดก็ได้ มันก็ช่วยป้องกันภายนอกระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณกินเข้าไปภายในก็ช่วยด้วย โอ้โห ถ้าคุณไม่ขาวก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เพราะมันกันไม่ให้คุณผิวไหม้ใช่ไหม พอมันแดงแล้วมันก็จะดำใช่ไหม อันนี้มันกันไปแล้ว 50-40% ก็ สุดยอด ถ้าเป็นเฟิร์นซื้อนะ <laughs> ซื้อกินนะ แม่งก็ปลูกกินก็ได้เนาะที่เป็นออร์แกนิก ก็ อ่ะ แต่หลายคนก็สงสัย ไม่ใช่หลายคนเราก็ได้เราเป็นหมอเอามาพูดใช่ไหมว่าไอ้ไลโคปีนขนาด 8-16 มิลลิกรัมเนี่ย แล้วมันขนาดเท่าไหนกันนะ ก็คือรู้ว่า 8-16 มิลลิกรัม เพิ่นก็เลยเอามาเทียบให้ง่ายๆเนาะว่า ถ้าเราเอามะเขือเทศแห้งเนี่ย ก็คือมะเขือเทศที่เอาน้ำออกเนาะ100 กรัมเนี่ย ก็คงประมาณเท่านี้ ก็จะมีไลโคปีนอยู่ประมาณ 45.9 มิลลิกรัม ก็คือขนาด เหมือนในงานวิจัยมากกว่างานวิจัย ถ้าคุณกิน100 กรัมก็โอเคได้รับ กันแดดได้ค่ะ แล้วก็ถ้าน้ำมะเขือเทศ100 กรัมเนี่ย ก็จะมีประมาณ100 กรัม น้ำมะเขือเทศ100 กรัมนะคะ ก็จะมี 21.8 มิลลิกรัม เยอะนะ หรืออ่ะง่ายสุดมะเขือเทศ1ผล มีไลโคปีนอยู่ประมาณ 1-7 มิลลิกรัม ซึ่งก็แปลว่าคุณต้องกินประมาณ2ผล ถึงจะเพียงพอที่ในงานวิจัยบอกว่าช่วยกันแดดได้ เท่าไหร่นะ 40-50% ใช่ไหมโอเค ก็กินมะเขือเทศ2ผลก็ได้ง่ายๆเลย แล้วก็เอาภาพมาฝากคุณด้วย อันนี้เป็นจาก มหาลัยที่เมืองนอกเนาะเขาก็มาเทียบให้คุณดูว่าไลโคปีนเนี่ย1 คัพของเขาจะมีประมาณเท่าไหร่อย่างในภาพนี้เขาก็บอกว่ารอมะเขือเทศเห็นไหมรอ tomato เนาะก็คือ มะเขือเทศสด1 คัพถ้าเขามาใส่ลงใน1 คัพ มันจะมีประมาณ 4.6 มิลลิกรัมถ้าในซอสมะเขือเทศ อย่างในภาพนี้เนาะที่เขียนว่า ketchup ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนโต๊ะก็จะมีประมาณ 2.5 มิลลิกรัมถ้าคุณอยากหาดูเนี่ยน้ำมะเขือเทศ 1 แก้วที่เขาเห็นก็จะมีประมาณ 22 เนาะใครสนใจกันแดดได้ 40-50% ก็พิจารณาในมะเขือเทศเพราะว่ามีเยอะมากๆ ฟังถึงตรงนี้เข้าใจอยู่เนาะข้อ 2 อยู่เดี๋ยวอีก 3 ข้ออีกนิดเดียวง่ายมาก แต่มาถึงตอนนี้ไม่ใช่ว่าไลโคปีนดีไปหา มะเขือเทศไปหาผลไม้สีชมพูสีแดงมากินกันใช่ไหมมันก็มีข้อควรระวังค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนกินได้ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังตั้งท้องอยู่กำลังจะมีลูกเนาะเขาก็ให้ระวังไว้ในคนท้องก็คืออย่าไปกินเยอะตอนที่ท้องตอนอื่นค่อยกินเนาะ แล้วก็อันนี้เฟิร์นเตือนอีกทีก็คือคนที่น้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเป็นเบาหวานก็ให้ระวังผลไม้พวกหวานๆแตงโมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วคุณก็กินอย่างอื่นแทนทับทิมหรือว่า อะไรแทนก็ได้สีชมพู ก็ให้ดูเรื่องน้ำตาลด้วยข้อต่อไปดีกว่า ข้อ 3 ก็คือ กรดไขมันนั่นเองค่ะแน่นอนว่าโอเมก้า 3 อีกแล้วโคตรดีเลยใครมีติดบ้านนี่ก็ดีเนาะถ้าใครไม่มีเป็นวิตามินเสริมก็ไม่เป็นไรกินจากธรรมชาติดีที่สุดซึ่งธรรมชาติที่ถูกที่สุดของโอเมก้า 3 คืออะไรเอ่ย คือไข่ไก่นั่นเองทุกบ้านมีแล้วทุกคนเคยกินใช่ไหมไข่ไก่หรือ ถ้าใครอยากจะ advance หน่อยก็ไปกินปลาทะเลน้ำลึกก็ได้มีโอเมก้าสูงใครที่ไม่กิน เนื้อกินอะไรก็ให้กิน เป็นโอเมก้า 3 ที่ไม่กินจากสัตว์ก็กินจาก พืช พืชอะไรเรามีตัวอย่าง อย่างเช่นนี่ ตึดึงพืชที่ว่าก็คือธัญพืชนั่นเองอย่างเช่นอัลมอนด์เนาะถ้าเกิดว่าใครไม่กินปลากินไข่ก็กินจากถั่วธัญพืชนั่นเองใครฟังถึงตรงนี้แล้วไม่เร็วไปเนาะเข้าใจก็พิมพ์ตามก็ได้นะโอเมก้า 3 ถ้าไม่กินจากไข่จากปลาก็กินจากธัญพืชนั่นเองก็ สามารถช่วยลดอาการอักเสบได้เพราะอะไร เขาก็บอกว่าในงานวิจัยบอกว่า เมื่อ แสงแดดโดนผิวหนังเราใช่ไหมแน่นอนมันแดงแสดงว่าผิวหนังร่างกายของเราเกิดการอักเสบใช่ไหมการกินโอเมก้า 3 จึงช่วย ได้บางส่วนดีกว่าคุณไม่กินเลยเนาะ อันนี้เฟิร์นก็ชอบเห็นไหมช่วยทุกอย่างเลย เพราะว่าเราจะเป็นหมอที่หน้าเด็กตลอดไง <laughs> แล้วก็ต้องค้นหาอะไรที่เกี่ยวกับชะลอวัยอย่างนี้ไว้ด้วยเนาะ ข้อถัดไปเลยก็คือข้อที่ 4 ค่ะ เบต้าแคโรทีนนะใครฟังถึงตรงนี้แล้ว อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเข้าใจยากนะคะ มันก็แค่ชื่อสารเนาะ ถ้าให้ฟังง่ายๆก็คือเบต้าแคโรทีนเนี่ย มันเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเอามา ให้คุณช่วยถ้าไม่อยากหน้าดำหน้าคล้ำเนาะ เบต้าแคโรทีนนี่ก็คือต้องมีเลย เพราะว่า มันเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ใช่ไหม แล้ววิตามิน A เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยรักษาดวงตาเราแล้วก็ผิวหนังเราเนาะ ถ้าเราขาดเนี่ยเราอาจจะมองเห็นในที่มืดได้ไม่ดีเท่าคนอื่น หรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวหนัง เนาะ ถ้ามีก็ ผิวคุณก็จะกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ช่วยได้แล้วมันพบในไหน เอางี้ดีกว่า เพราะว่าคนที่มาฟังก็อยากรู้ใช่ไหมว่า เบต้าแคโรทีนพบที่ไหน พบมากใน เคยบอกในคลิปอื่นแล้ว แต่คลิปนี้ก็ยังจะบอกอีกพูดซ้ำๆเนี่ยแหละเนาะ สนุกดีก็คือพบในผลไม้สีส้ม อย่างเช่น แครอท หรือ อะไรอีก มะละกอสีส้มใครนึกออกช่วยพิมพ์ก็ได้นะ ก็นั่นแหละสีส้มสีเหลือง สารนี้จะมีเยอะ หรือในผักใบเขียวก็มีเหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ย ดีมากๆเลย มันมีงานวิจัยปี 2017 ที่เฟิร์นดูมาก็คือ ถ้าคุณกินในปริมาณเพียงพอทุกๆวัน เพียงพอทุกๆวันก็คือประมาณ 6-15 มิลลิกรัม พบว่าจะช่วยเป็น ตัวช่วย กันแดดธรรมชาติให้คุณได้ ว้าวนะ กันแดดธรรมชาติ โอ้ แค่กินแครอท แค่กินฟัก อะไรนะ ฟักทอง มะละกอเองเหรอ เป็นกันแดดธรรมชาติได้เลย ดีมากๆ เป็นเฟิร์นกินนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปกินอะไรเยอะ แต่มันเป็นกันแดดธรรมชาติก็จริง แต่ว่า มันในวิจัยเขาก็เขียนบอกว่า แต่ว่ามันแทนกันไม่ได้นะ แทนกับถ้าคุณบอกว่า โอ้ อันนี้เป็นยากันแดดธรรมชาติใช่ไหม กิน ผลไม้สีเหลืองผักสีเหลืองก็ไม่ต้องทากันแดดละสิ ไม่ได้นะคะ มันแทนกันไม่ได้นะ อย่างที่บอกก็คือ การครีมกันแดดเนี่ยมันทาภายนอกเนาะ บำรุงภายนอก ปกป้องภายนอก แต่ อาหารผลไม้ที่เฟิร์นบอกไปเนี่ยมันช่วยบำรุงจากภายในแล้วก็ไปปกป้องผิวคุณจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าใช้2อย่างก็จะดีกว่าเนาะ อันต่อไปก็คือ อันที่5ละ อันสุดท้ายละ ก็คือ สารผลไม้หรือผักที่มี EGCG คือไม่ต้องรู้ชื่อเต็มหรอก มันชื่อยาวมากๆ เอาแค่ EGCG ที่เขาเรียกกัน ก็คือ สารตัวเนี้ย มันช่วยลดการอักเสบของร่างกายได้หลายส่วนนั่นเอง แล้วมันพบมากในไหน พบมากใน ชาเขียว ชาอูหลงค่ะ ใครกินชาอยู่ทุกวันยิ้มออกเลยใช่ไหมว่าสารตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณไม่หน้าดำหน้าคล้ำช่วยได้นะคะ เพราะว่าเขาพบว่ามันจะไปช่วยลดการอักเสบจากแสง UVA นั่นเอง แล้วไอ้ UVA เนี่ยมันเป็น ตัวร้ายเลยที่ทำให้หน้าเราแก่เร็วกว่าปกติ ถ้าคุณกิน อะไรนะ ผักผลไม้ที่มีสาร EGCG เนี่ยมันช่วยได้ค่ะ ง่ายๆเลยก็คือไปซื้อชาเขียวกิน ก็คือชงใส่น้ำร้อนเนาะ ย้ำว่าอย่าใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจากที่จะได้ประโยชน์จะได้โทษแทนเนาะ ก็คือกินสดๆเนี่ยแหละ ไม่ใช่กินสด กินใส่น้ำร้อนเป็นชาเพียวๆเนี่ยแหละเนาะ ครบ5ข้อแล้ว พูดอย่างรวดเร็วเลย 15 <laughs> นาทีเหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่เร็วเนาะ ภาพนี้ก็ทิ้งไว้ให้คุณดูเนาะ ปริมาณของไลโคปีนของแต่ละอย่าง อย่าง พวกมะเขือเทศ ซอสอะไรต่างๆ นี้ก็มีก็เลยทิ้งไว้ให้เนาะ น่ารักดีสีแดง ครบ5ตัวแล้วใครจำได้บ้างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราทวนเดี๋ยวข้อแรกก็คือ วิตามินซี ข้อที่2ก็คือไลโคปีน ข้อที่3ก็คือ อะไรเอ่ย โอเมก้า3เนาะ เราก็แอบดูเหมือนกันอะไรเนี่ย <laughs> อันที่4ก็คือเบต้าแคโรทีน อันที่5ก็นี่เนาะ EGCG ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็กลับไปฟังไลฟ์ใหม่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลงแล้วมันก็ดูซ้ำได้เรื่อยๆ ก็ จำไม่ได้ไม่เป็นไรย้อนได้ค่ะ โอเค ซึ่งมีเทคนิคง่ายๆอีก ถ้าคุณแบบขี้เกียจไปหา จะกินยังไงดีเนาะ ก็ซื้อมาไว้แล้วตอนเช้าคุณก็มาปั่นรวมกันเลย5อย่าง 4อย่างสิ มันจะมี มะเขือเทศ มะนาวใช่ไหม ฟักทองอะไรก็ได้ แล้วก็ผักใบเขียว เอามาปั่นรวมกัน แล้วก็ดื่มก่อนออกแดดหรือหลังออกแดดหรือกินตอนเช้าก็ได้เนี่ย ง่ายๆแบบวิธีคนขี้เกียจ หรือถ้าขี้เกียจกว่านั้นก็ทาแต่ครีมกันแดดก็ได้เหมือนกัน แต่ดีกว่าถ้าคุณบำรุงทั้งภายในภายนอกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ถ้าให้ประโยชน์อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจมาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้ทั้งสดหรือว่าย้อนหลัง มาดูย้อนหลังก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าใคร มีคำถามอะไรอยากให้เฟิร์น ออกมาทำคลิปหรือไลฟ์เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันบ่อยๆ บ๊ายบาย ฝันดีคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ